สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <coughs> อากาศหนาวๆ อากาศหนาวๆ พี่น้องเอ้ย ประเด็น สิมาเว้าประเด็นเรื่องไปถ่ายคลิปเจ๊อำมาลาพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็บ่ได้ให้ค่าดอก ไม่เคยให้ค่า ไม่เคยให้ค่าพวกดราม่า บ่เคยให้ค่า ออกมาเว้าหยัง ออกมาเว้าเอายอดวิว ออกมาพูดเอายอดวิวเนาะ เฮาก็เข้าใจอยู่ดอกพี่น้อง เข้าใจอยู่ว่าอยู่ในแสงก็ต้องมีเงา แม่นบ่ เจ้าอยู่ในแสง เจ้าก็ต้องมีเงา มีคนฮักเจ้าก็ต้องมีคนซังเจ้า เข้าใจ เข้าใจ เฮาเข้าใจมาตลอดหั้นแหละ <coughs> คลิปที่เจ๊อำมาลาลาวไปฮับหมู่ลาวหั้นเด้ ไปฮับหมู่ลาวอยู่อันสนามบินหั้นเด้ เฮาก็เลยเข้าไปแซว ไปแซวว่า นางบอกว่าอิหยังเกาะ นางว่าแนวใดวะ เบิ่ง นางว่าจั่งใด ไปรับผัวที่สนามบินนี่เด้ ชื่อคลิปนางว่าไปรับผัวที่สนามบินหั้นแหละ เฮาเลยเข้าไปแซวผัวไสอีก ประมาณว่าผัวไสอีก ผัวมาแต่ไสอีก อิหยังเกาะ ได้ผัวมื้อละคน มันก็เกินไปเด้อ อิหยังประมาณนี้แหละ เฮาพิมพ์เป็นภาษาลาว เฮาคอมเมนต์เป็นภาษาลาว คอมเมนต์ไปนะ แล้วมันมีผีตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อีผีไร้สารตัวหนึ่ง มันเข้ามาคอมเมนต์ว่า กะ FC เพิ่นนั่นแหละ พี่ๆ FC เพิ่นแซวกันว่า บ่าวบอยต้องเป็นผักกาดซ้อมแล้วล่ะ ว่านะ มันเลยเข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่า สะเหล่อคักบักนี่ ประมาณว่างานใดงานนั้น สะเหล่อ ให้เขาอยู่เป็นการส่วนตัวแหน่ ไปวุ่นวายเขาจั่งซั้นจั่งซี้ สะเหล่อทุกงาน ประมาณว่า เออ ให้ฉันดูคลิปคนอื่นโดยที่บ่มีเธอได้บ่ ขอร้องว่าซั้น ประมาณว่าเกลียดเฮานี่นะ แต่ว่าอีนั่นที่มันมาคอมเมนต์ต่อเฮานะ เฮาบล็อกมันไปนานแล้วแหละ เฮาบล็อกมันออกจากช่องเฮาแล้ว นานแล้ว ก็แสดงว่ามันก็บ่ธรรมดา คนใดที่เฮาบล็อกออกไปจากช่องน่ะ แสดงว่ามันบ่ธรรมดาเนาะ ก็แสดงว่ามันมาหาเรื่องเฮาแล้ว แต่อยากบอกไว้ก่อนเด้อ ที่ว่าบ่าวบอยด่า FC นะ เข้าใจใหม่ ให้ทุกคนเข้าใจใหม่ ถ้าบ่เข้าใจแล้วก็ฟัง บ่แม่นสิไปฟังคนที่มันเกลียดกู เข้าใจบ่ ถ้ามึงไปฟังคนที่มันเกลียดกู มันก็เว้าในสิ่งที่บ่ดีหั้นแหละ ในตัวกูนะ มันก็เว้าแต่ในสิ่งที่บ่ดี แม่นบ่ เพื่ออยากให้คนอื่นเกลียดนำ ฉะนั้นแล้วมึงต้องสัมผัสเอง มึงอย่าให้คนอื่นจูง เข้าใจบ่ เฮาก็บล็อกมันไปแล้วแหละ ก็เข้าใจอยู่ มีคนชอบ คนบ่ชอบ <coughs> ขอร้องบ่ให้มีกูอยู่ในอันแบบ อันกลุ่มเขาเจ๊อำมาลาประมาณนี้เบาะ เป็นไปบ่ได้เด้อ กูสิบอกไว้ก่อน เป็นไปบ่ได้ มีเจ๊อำมาลาก็ต้องมีกู กูก็ต้องไปต้องมา เที่ยวไปเที่ยวมาปกติของกูอยู่แล้ว มึงต้องเข้าใจ มึงต้องทำใจเด้อ ถึงสิเกลียดกูปานใดกะ มึงก็ทนเบิ่งไปซะ เนาะ มันแม่นอยู่บ่ ที่แบบมึงเกลียดกูนะ มึงบ่อยากเบิ่งกูนะ มันแม่นอยู่ติ ใช่เหรอ บ่แม่นมึงหลอกตัวเองบ่เฮ้ย กูว่ามึงชื่นชอบกูเด้อหั้นน่ะ ขนาดกูคอมเมนต์แต่กูแซวเจ๊ซื่อๆ มึงยังมาห้อยตามเลย แสดงว่ากูก็สำคัญเติบเด้อหั้นเนาะ ขอบใจที่มองเห็น ที่ให้ความสนใจกู ทั้งๆ ที่กูบล็อกมึงไปจากช่องกูแล้ว กูขอบใจมึงหลายๆ แล้วก็ถามทุกคน มันเป็นไปได้เหรอ ที่มีอำมาลาและจะไม่มีบ่าวบอย และมีบ่าวบอยจะไม่มีอำมาลา เป็นไปได้เหรอ หืม เป็นไปได้เหรอ สติลูก บ่มักไผก็เก็บไว้อยู่ในใจ อย่าออกอาการขนาดนั้น ที่ว่าบ่มักกู บ่อยากเห็นกูในคลิป ถามกูหรือยังว่ากูมักมึงติ ขนาดมึงกูยังบล็อกออกจากช่องกูเลย เออ เออ มีสิทธิ์หยังมาสั่งกู บ่ให้อยู่ช่องนั้นช่องนี้ รับบ่ได้มึงก็ตายติล่ะ กลั้นใจตายไปเลย บ่มักกูแฮง ซังกูแฮงก็กลั้นใจตายไปเลยจ้า กลั้นใจตายก่อนปีใหม่ไปเลยสิคะ จะได้ให้เขาทำพิธีเผาศพก่อนปีใหม่ ไม่ต้องอยู่รอดไปถึงปีหน้า ตายไปเลย อันนี้บ่แม่นหยังเด้ กูแช่งมึง ให้มึงตาย ให้มึงตายไปโลด ผู้ใดซังกูน่ะ กลั้นใจตายเลย กลั้นใจตายก่อนปีใหม่โลด อย่าไปอยู่ให้มันหนักแผ่นดินฮอดปีหน้า อย่าไปอยู่หายใจเพราะมันเสียอากาศ จริง สมควรตายพวกมึงนะ กูเฮ็ดหยังให้มึง กูถามคำนี้ กูทำอะไรให้มึง กูไปทำอะไรให้ครอบครัวมึงเดือดร้อน กูไปเฮ็ดหยังให้ครอบครัวมึง หือ <coughs> บ่มัก รับบ่ได้ก็กลั้นใจตายโลด พากันกลั้นใจตาย คันซั้นก็ฆ่าตัวตายซะมันแล้ว อย่าอยู่ให้มันหนักโลก มึงสิตายอยู่ดอกเนาะ กูเบิ่งทรง แบบว่าซังกูแฮงหั้นนะ ซังกูแฮงก็ตายโลด เวลากูเห็นกูอยู่ช่องอื่นนะ ได้เวลาเขาถ่ายคลิปแบบสาดกล้องมาหากู มาเห็นกูนะ ถ้าซังกูแฮงก็กลั้นใจตายไปเลย กูบอกแค่นั้นล่ะ กลั้นใจตายไปเลยจ้า ซังกูหายังวุ่นวายกับชีวิตกู ซังกูก็ต่างคนต่างอยู่ ต่างทำมาหาแดกไป กูบอกมานี่ 7 ปี 8 ปีแล้ว บ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องเอ่ยถึงกู อันนี้ โอ้ย สิเว้าบ่ บ่มักกูไปเว้าถึงกูอยู่ช่องอื่น เว้าอยู่ช่องกูบ่ได้แล้วเฮ้ยเนาะ บ่กล้าเว้า ขี้ขลาด ตอแหล บ่กล้าว่าเด้เฮ้ย อยู่ช่องกู ก็พากันไปเห่าไปหอนพู้นแหล้ว ปานหมาขี้เฮื้อน มึงนึกภาพออกบ่ หมาขี้เฮื้อนน่ะเป็นจั่งใด หมาบ่มีเจ้าของนะ มันเห่า มันหอน มันฮ้องหาเจ้าของนะ นึกภาพออกบ่ หึ ไม่ชอบเลย โอ้ย บ่จำเป็น คนสิมักอยู่ซื่อมันก็มัก คนบ่มัก เฮ็ดให้ดีปานใดมันก็บ่มักดอก เพราะฉะนั้นแล้วกูบ่เคยแคร์ บ่เคยแคร์คนที่มันบ่มัก และก็บ่เคยอยากได้ยอดวิวจากพวกมัน มันบ่มักเราให้มันหนีไปไกลโลด บ่ต้องมาใกล้ เป็นเสนียดจัญไร ต่างคนต่างอยู่ละดี มันมักช่องใดให้มันเบิ่งช่องนั้น มันมักไผก็ให้มันเบิ่งผู้นั้น อย่ามาวุ่นวายกู แค่นั้นแหละจบ บ่ได้สอเดะ บ่ได้มาหาให้กูแดก <laughs> สนใจบ่ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบ แล้วก็คอยซัปพอร์ตเรามาตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอโทษหลายๆ ที่เว้าบ่ม่วนเนาะ อันนี้เราก็บ่ได้เว้าคนที่แบบว่าชื่นชอบเราเนาะ เราก็เว้าที่คนที่มันมาเห่ามาหอนเราน่ะ บ่มักกู ก็เชิญตายโลด ตายก่อนปีใหม่ มึงอย่าไปอยู่ฮอดปีหน้า มึงตายซะมันแล้ว